และนี่คือ 2 วัน 1 คืนที่อุบลราชธานีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่อ้าย wanna go เช่นเคยนะครับสำหรับ EP นี้ครับ เรามาเที่ยวกันที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ และตอนนี้เราอยู่ที่แพโดมน้อยนะครับ เราจะมาล่องแพรับประทานอาหารกันนะครับ ครับ และนี่คือแพที่เรากำลังจะขึ้นนะฮะ ทางขึ้น กี้นะครับ ก็ใส่เสื้อชูชีพแล้วนะฮะเพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ว่าเผื่อเราเล่นน้ำนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายบริเวณรอบๆก่อนจะล่องแพให้ดูนะฮะ ตรงนี้จะมีสะพานนะฮะแม่น้ำ เดี๋ยวเราจะล่องแพไปตามผมไม่รู้ว่า ไปตรงไหนนะ ตรงนี้ฮะผมยืนอยู่บนเป็นสไลเดอร์นะ นี่ ตรงที่ผมยืนนะครับ เป็นชั้น2ของบนแพนะครับ แล้วก็ชั้นล่างจะเป็นเตรียมอาหารกันอยู่นะครับ วันนี้มีเมนูหลายเมนูเลยที่จะทำกันนะฮะ ตอนนี้แพออกแล้วนะครับกำลังเคลื่อนที่ เลื่อนขึ้นไปทางนี้นะ แล้วตอนนี้นะครับแพก็จอดให้เล่นน้ำกันนะครับ นี่มีคน ตอนนี้ครับเราขึ้นมาบนฝั่งนะฮะ มาเข้าห้องน้ำกันนะครับ ตรงนี้จะมีศาลด้วยนะ แต่ผม มา ไหว้กล่าวบอกท่านก่อนแล้วกัน เหมือนเป็นต้นตะเคียนหรือเปล่า นะครับเราบอกกล่าวท่านก่อนเนาะเรา มาต่างที่นะครับเมื่อกี้ผมก็ไหว้บอกกล่าวท่านไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ไปลงแพกันต่อครับ นี่นะครับเรากำลังนั่งแพนะครับกลับไปยังต้นทางนะครับพอไปถึงฝั่งนะครับเราก็จะเก็บสัมภาระนะครับทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยนะครับและจุดหมายปลายทางต่อไปนะครับเราจะเดินทางไปที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับไป เดินทางกันต่อครับผม ตอนนี้นะครับถึงที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอยู่ด้านหน้าก็คือทางเข้าถนนคนเดินอำเภอเขมราฐครับป่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูไปเดินถนนคนเดินอำเภอเขมราฐครับ ครับตอนนี้เราอยู่ตรงใจกลางนะเป็นใจกลางของ อำเภอเขมราฐนะฮะก็คือเป็นใจกลางถนนคนเดินนะฮะเดี๋ยวเราให้ดูวิวบรรยากาศรอบๆนะฮะ ให้ปื้มแผ่นกล้องนะ ซึ่งวันนี้นะวันที่เรามานะครับก็มีคุณอนุวัฒน์เฟื่องทองแดงมาด้วยนะครับเป็นนักข่าวช่องวันนะฮะผมก็มาทำงานอยู่ที่นี่นะฮะ ก็จะมีคนขอถ่ายรูปกันนะ ครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปตรงนี้กันก่อนนะฮะผมออกมาทางซ้ายมือนะฮะ ได้ยินว่ามีเสียงเป็นดนตรีโฟล์กซองนั้น เราเดินจนสุดนะฮะเดี๋ยวเราเดิน กลับไปที่เดิมต่อนะฮะเราไปอีกฝั่งหนึ่งนะไป ผมยืนอยู่ตรงข้ามกับพิพิธภัณฑ์บ้านขุนกุรีปราสาทนะฮะ อยู่ตรงข้ามกับที่ผมยืนถ่ายวิดีโอตอนนี้นะ
เป็นเรื่องปกติ
ก็จะเป็นจุดแลนด์มาร์กอีกหนึ่งจุดนะฮะที่
วันนี
สำหรับคน้ที่มาถนนคนเดินอำเภอเขมราฐนะครับ
ก็ต้องขอบคุณนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเยี่ยมชมถนนคนเดินนะครับ
จะแวะมาถ่ายรูปที่นี่นะครับ แล้วก็
เข็มถนนคนเดินเขมราฐธานีเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเปิดโลกนะครับ
มุมนี้นะครับเนี่ยมุมนี้นะครับก็คือ ตลาดประชาทัศน์หรือว่าถนนสายวัฒนธรรม
ก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับท่านพี่ตู้ครับ
เขมราฐธานีนะฮะก็จะมี
บรรยากาศตรงนี้
สำหรับ
การโชว์
ก็น่าจะมี
เป็นการแห่เทียนงานแห่เทียนของเรานะครับใน
ด้านวัฒนธรรมนะฮะ
ครับ
วันที่
ครับเหมือนจากจุดนี้ที่ผมยืนนะครับผมยืนอยู่ฝั่งเป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะเหมือนว่าเขาเล่าประวัติ เรื่องเล่าเกี่ยวกับเมืองเขมราฐนะฮะ ก็เดินสุดถนนคนเดินอำเภอเขมราฐแล้วนะครับ ในความรู้สึกนะครับผมมาถนนคนเดินเขมราฐครั้งแรกนะครับ มันเป็นตลาดที่แบบมีความวินเทจแบบน่าอนุรักษ์อยู่ในตัวนะครับ ตอนเดินอ่ะผมรู้สึกว่า ผมอยากให้บ้านผมมีอย่างเงี้ยมันเราเห็นเด็ก มีทั้งเปิดหมวกนะครับ มีเสื้อไหม มีแบบอ c เซสซอรี่ที่แบบขายเยอะมากอ่ะ นะครับ ถ้าใครยังไม่เคยมานะครับ แนะนำให้มาเลย เดี๋ยวต่อไปนะครับ เรา จะไป ที่พักกันนะฮะชื่อเป็นโฮมสเตย์นะครับ ชื่อว่าริมโขงครับป่ะ เราหาห้องก่อน เดินไปที่ห้องก่อน
พี่โอมานี่ พี่โอมานี่ก็ได้มานอนนี่ พี่โอมาพี่ให้แซมนอนคนก็ได้ พี่โอมานอนกับพ่อเพิ่มก็ได้ ไม่เป็นไรพี่โอมานี่พี่โอ
จังไหน เข้าห้องนะ เดี๋ยวเรารีวิวห้องนะฮะ เข้ามาในห้องแล้วเดี๋ยวขอวางสัมภาระก่อน เป็นห้องขนาดมินิมอลนะครับ ก็จะมีจอทีวี ตรงนี้มีตู้เย็น มีกระจก มีผ้าห่มนะครับ ห้องมีแอร์ทุกห้องนะ แล้วก็ห้องน้ำในระที่เปิดไฟเอ่ย ที่เปิดไฟอยู่ไหน จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ โถเป็นแบบ ชักโครกมีที่ฉีดนะฮะ เดี๋ยวเรา เก็บสัมภาระก่อนดีกว่าครับไป สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 2 ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ก็ตอนนี้ผมอยู่ ด้านหน้าบริเวณ โฮมสเตย์มาโขงนะครับ เป็นวิวแม่น้ำโขงนะครับ ดูสิ สวยมากนะครับ แล้วฝั่งตรงข้ามนี่เต็มไปด้วย พืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับ จะไม่มีเห็นสิ่งปลูกสร้างนะครับ ก็เป็นฝั่งประเทศลาวนั่นเอง ซึ่ง ผมคิดว่าน่าจะเป็นแขวงสวรรณเขตนะครับ เมื่อกี้เราก็ทานอาหารเช้ากันแล้วนะครับ พร้อมที่จะออกเดินทางครับ ซึ่งวันนี้มีหลายที่ที่เราจะได้ไปกันนะครับ ใช้พลังงานเยอะมากปะถ้าพร้อมแล้วเดินทางกันครับ ครับเราถึงที่แรกกันแล้วนะครับ ก็คือวัดปากแซงหรือวัดพระโตนะครับ เป็นหนึ่งวัดที่ขึ้นชื่อใน จังหวัดอุบลราชธานีครับ เดินมาตรงริมฝั่งโขงก่อนเลยนะครับ ซึ่งวัดนี้นะครับก็มีพระพุทธรูปนะฮะหรือว่าเขาเรียกกันว่าพระเจ้าใหญ่องค์ตื้อนะครับ ไม่มีปรากฏในประวัติว่าทำในช่วงไหนนะฮะ เป็นเรื่องเล่าจากปากต่อปากมากกว่านะครับ เดี๋ยวเราเดินมาตรงริมฝั่งโขงกันครับมาชมวิวตรงนี้กัน ผมยืนอยู่บริเวณขั้นบันไดนะครับ ขึ้นที่จะขึ้นไปบูชาองค์พระซึ่งอยู่ภายในด้านบนนะครับ จะอยู่ติดกับริมน้ำโขง นะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามก็คือประเทศลาวนั่นเอง ต้องบอกว่าวัดพระโตแห่งนี้นะครับ เป็นที่สักการะทั้งฝั่งคนไทยแล้วก็ประชาชนจากฝั่งลาวนะครับ ครับ และตอนนี้เราเข้ามาบูชาองค์พระที่อยู่ด้านในนะครับ นี่คือองค์พระนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ทำบุญไหว้พระสักการะบูชา พระเจ้าองค์ตื้อนะครับ ที่วัดปากแซง หรือว่าวัดพระโตที่อำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีครับ และ ที่ต่อไปนะครับที่จะไปเป็น แลนด์มาร์คสำคัญอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ในจังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็คือ สามพันโบกครับป่ะเดินทางกันต่อครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ สามพันโบก ตอนนี้อากาศแม่งร้อนมากเลย และนี่คือ สามพันโบกครับ วิวสวยมาก ก็คือ สามพันโบกเนี่ยนะครับ มันเกิดจากการกัดเซาะของน้ำนะ ทำให้หินเนี่ยมันเป็นช่อง รอยโหว่ตรงกลางตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูฟุตเทจคร่าวๆนะครับ ที่จะถ่ายที่นี่ครับ สามพันโบก จังหวัดอุบลราชธานีครับ โอ้ย วังหันแลนล้นคอยครับ เมื่อยแห้ง สวัสดี สวัสดีมนุษย์ เรากินหญ้าอยู่นะ ตอนนี้ผมลงมา ติดกับริมน้ำโขงนะแต่ว่าเราจะไม่ลงเรือนะเพราะว่าเขาบอกว่าช่วงนี้มันเป็นน้ำวนนะครับเราก็ไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวเราจะลงมาถ่ายเก็บ ให้เห็นบรรยากาศตรง สามพันโบกนะครับว่า วิวตรงเนี้ยนะครับมันเป็นยังไงนะฮะ ไป